รีวิวส่งมีดสไลด์ของร้านเราวันนี้นะ วันนี้ก็จะเป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบทั้งหมดเลย เดี๋ยวเริ่มกันที่แถวบนสุดนะคะ เป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง สิบห้า เซนเป็นไซส์ใหญ่พิเศษของทางร้านเรานะคะ ตัวงานของเราทำจากงานไม้สักทั้งอันนะคะ เป็นงานไม้สักเนื้อแห้ง ไม่เป็นเสี้ยน ไม่เป็นขนนะคะ ไม้สามารถล้างทำความสะอาดได้เนาะ แล้วก็ตัวใบมีดเป็นใบมีดสแตนเลสแท้นะคะ รับประกันความคมและก็ไม่เป็นสนิมนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์ขิงนะคะ เป็นกลุ่มแม่บ้านเป็นกลุ่มใหญ่เลย สั่งไปเซตเดียวกันเลย สิบ อัน เป็นลูกค้าจากนครปฐมนะคะ ตัวนี้จะเหมาะมากเลยสำหรับผักผลไม้สมุนไพรหัวใหญ่ๆนะคะ อย่างเช่นทุเรียนเนาะ ได้ทุเรียนพูใหญ่ๆ สไลด์แบบชิ้นใหญ่ชิ้นสวยได้ทุเรียนเกรด เอ เลยนะคะ ราคามีดก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนคมมีดกับความกว้างของใบมีดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กนะคะ เป็นไซส์มีดเล็กสำหรับมีดแบบแผ่นเรียบนะคะ เป็นไซส์ใบมีดกว้าง หกจุดห้า เซน นี้ก็จะมี สอง คม สี่ คมนะคะ ไซส์นี้ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะสั่งเอาไปสไลด์พวกกล้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์ฟักทองนะคะ เป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง แปดจุดห้า เซน ตัวนี้ สาม คมเนาะ มีดเราสามารถปรับหนาบางได้ทุกอันนะคะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ของเราทำเองขายเองนะคะ จัดส่งของทุกวัน ส่งด่วนเอกชนทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มเนาะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปหน้าของเพจมีดสไลด์เราด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ